สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ยายจะมาสอน วิธี ซุปหน่อไม้นะคะ ซุปหน่อไม้ดองนะคะ นี่หน่อไม้ดองนี้เราเอาไปต้มก่อนนะคะ ทุกคน ต้มให้ ความขมเขาจืดแต่ไม่ขมหรอกค่ะ ต้มเฉยๆ ต้มให้มันจืดนิดหน่อย ค่ะ เครื่องปรุงของเราก็มีนี่ค่ะ มีกระเทียม แล้วก็ กระเทียมแล้วก็มีนี่ใบขิงนะคะที่สำคัญ คือใบขิงนะคะ แล้วก็พริกผง นะคะ แล้วก็อันนี้ถั่วคั่วจ้ะถั่วลิสงคั่วจ้ะอันนี้ขาดไม่ได้นะคะสำคัญมาก จะทำให้หอมแล้วก็อร่อย แล้วใบขิงนี่ก็ขาดไม่ได้ แต่ถ้าขาดได้ก็ไม่เป็นไร ถ้าไม่มีจำเป็นจริงๆก็ไม่ใส่ก็ได้ค่ะ แล้วก็มีนี่ค่ะ น้ำปลา น้ำปลานะคะ น้ำปลานี้ยายจะใส่ผงนัวลงไปแล้ว เพราะว่ายายขี้เกียจไปจับหลายครั้งนะคะ นี่เริ่มต้นเลยอ่าตำกระเทียม ให้กระเทียมมีเกลือนิดนึงนะคะนิดเดียวจริงๆค่ะหยิบมือหนึ่งนิดนึง เพื่อให้มีรสชาติเพราะว่า หน่อไม้ดองนี้เราจะไม่ใส่ เราจะไม่ใส่ปลาร้านะคะ ทุกคน ปลาร้านี่ใส่ไม่ได้นะไม่เข้ากันนะคะ ตำถั่วป่นให้มันบุบๆนิดนึงก่อน บุบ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 นี่เอาหมดเลย ถั่วป่นนี่ ยายข้างบ้าน ครัวนะคะ ก็ขายถุงละสิบบาทเนี่ยพอดีเลย ใหม่ๆเลยจ้ะหอมๆ ทำไปเรื่อยๆแล้วเราก็หน่อไม้ดองที่เราต้มลงไปเลยค่ะ ลงไปเลยเทลงไปเลยนะทุกคน เทลงไป อืม โขลกนิดหน่อย อ่าแล้วยายจะปรุงเครื่องเลยค่ะตอนนี้ ไม่ใส่พริกผงไม่ใส่เยอะนะคะพริกผง พริกผงเอกับไอเนี่ย หน่อไม้ดองเนี่ย ใส่พริกเยอะไม่ได้ค่ะเพราะว่า เป็นอะไรที่เผ็ดนะคะ ไม่มีเครื่องปรุงมากมายค่ะแค่นี้ แค่นี้เองทุกคนอร่อยแล้วนี่ นี่อย่าซึ่งใส่หมด เพราะว่าเรา คิดว่ามันจะกลัวเค็มนะคะถ้าเค็มแล้วกินไม่ได้นะคะ เค็มแล้วตะเลิดตะเลยเลยนะคะซุปหน่อไม้ดองเนี่ย หอมแล้วค่ะ หอมถั่วแล้วก็หอมขิงใบขิง ใส่พริกเยอะ คนไหนว่ากินเผ็ด ก็ใส่ได้แต่ แต่คนไหนถ้าไม่ชอบกินเผ็ดอย่าใส่เยอะ เพราะว่าหน่อไม้ดองมันจะทำให้ความเผ็ดไวนะคะ เร็วมาก ไม่ถูกกับพริกนะคะ หน่อไม้ดอง นี่เห็นไหมสีสันมาแล้ว นี่ อืม เดี๋ยวยายจะชิมนะคะ ยายจะชิมดูนะคะ จะชิมดูนะคะทุกคนนี่ อืม อร่อยแล้ว อร่อยแล้วค่ะ หอมใบขิง อืม เอาละ เสร็จแล้ว เสร็จแล้ว แค่นี้แหละ
ว่าไปหายัง
เดี๋ยวยายก็จะตักใส่ชามแล้วนะคะ ขอบคุณทุกคนที่มารับชม ทำตามดูนะคะ อร่อยมากๆค่ะ นี่ อร่อยมากเลย ขอบคุณทุกคนที่มารับชม ขอให้มีความสุขความเจริญสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยเงินทองทุกคนนะคะ ซุปหน่อไม้ดองก็เสร็จแล้ว ขอบคุณมากๆ สวัสดีค่ะ